สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ จะมาอัปเดตชีวิตช่วงนี้ให้เพื่อนได้รับฟังกันนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าตอนนี้ย้าย บ้านที่เคยไปเช่านะคะ ย้ายกลับมาอยู่ที่นิปาน่านะคะ ทุกคนต้องมา กลับมาที่นี่แล้วก็เริ่มตั้งสติใหม่ว่าเราจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ลูกสาวดิฉันไม่อยู่แล้วนะคะ ลูกสาวคนเดียวที่ กำลังจะทำเรื่องไปต่างประเทศนะคะ ทุกคนก็คือ เสียชีวิตนะคะ ทุกคนจ๋า ก็คือช่วงที่อากาศร้อนๆลูกสาวนอนแล้วก็หลับไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมนะดิฉันมาทำงานอยู่ที่นี่แล้วกลับไปที่ คือตอนนั้นเช่าอยู่ตรงหมู่บ้านที่โชคชัยนะคะ ทุกคน ปรากฏว่าลูกสาวนอนหลับแล้วก็คือนอนหลับสบายไปเลยนะคะ ทุกคนแต่ดิฉันไปเจอน่ะเขา เขาสภาพเขาไปแล้วนะคะ ดิฉันไปเจอตอนเย็นของวันพฤหัสนะคะ ทุกคนแต่เสียในวันพุธอาจจะกลางคืนนะคะ แต่ว่า คุณแม่ก็คือว่าไม่ได้ ไม่ได้เอะใจหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเวลาลูกอยู่บ้านเนี่ยก็คือเป็นเวลาที่เขารีแลกซ์ที่สุดคือจะทำอะไรจะนอนจะอะไร แต่ ลูกสาวชอบนอนล็อกประตูนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเย็นก็จะปิดแอร์พอ พอร้อนก็จะเปิดทีนี้อาจจะแบบว่าอาจจะหลับหลับไปนะคะ ทุกคนคะ วันพุธที่ห้าแล้วก็พฤหัสเป็นวันที่ร้อนมากเลยนะคะ ดิฉันก็ได้แต่ห่วงลูกทุกวันเวลาออกจากบ้านหรืออะไรแล้วก็กลับดึกกลับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบเออขับรถระวังนะดึกดื่นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ห่วงทุกวันแล้วก็ เห็นเห็นลูกเหนื่อยนะคะ ทุกคนบางทีเขาออกไป ทานข้าวกับแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทานข้าวเสร็จบางทีก็กลับมาดึกนะคะ ขับรถไกลบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงที่อากาศร้อนบางทีเขาก็ไปเดิน ชายหาดกับแฟนอะไรเงี้ย คนเป็นแม่นะเห็นลูกกลับมาแล้วก็จะทักตลอดว่าเออดูเหนื่อยนะไหวไหมถ้าไกลเนี่ยนะขับรถไกลรถติดไหมเขาก็บอกหนูไหวไม่เป็นไรนะแต่ว่าคนเป็นแม่เนี่ยคือถามทุกวันอะไรทุกวันแต่ ลูกก็บอกไหวนะคะส่วนแล้วก็ หลับนะคะนอนหลับเขาจะหลับจนแบบเขาเป็นคนหลับลึกนะคะทุกคนแล้วก็หลับเสร็จแล้วเนี่ยนะ เขานอนอิ่มแล้วเขาจะตื่นมาทักทายคุณแม่เองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันแบบนี้มาตลอดใช่ไหม ก็วันพุธตอนเย็นคุณแม่ก็ไม่ได้เอะใจนะคะก็กลับไปบ้านเห็นลูกกินข้าวเห็นอะไรนะคะก็เห็นไปดูตู้เย็นไปดูอะไรโอ้โหลูกกินข้าวแล้วคงพักผ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคนนี่แหละคือความเป็นแม่ก็จะห่วงใยนะคะแล้วก็ วันพฤหัสตอนเช้าฉันก็ตื่นมาทำคลิปทำอะไรปกตินะคะทำคลิป ติ๊กต็อก บ้างอะไรบ้างไม่ได้สนใจว่าคือคิดว่าลูกหลับนะทุกคนค่ะเชื่อไหมว่า เช้าวันพฤหัสที่หกเนี่ยนะดิฉันก็คิดว่าลูกดิฉันหลับแล้วก็ปิดแอร์อะไรแบบเขาจะชอบนอนตื่นเที่ยงตื่นบ่ายอะไรใช่ไหมคะก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอทำงานเสร็จเนี่ยนะคะดิฉันก็มาที่ นิปาน่านี่เหมือนเดิมมาทำความสะอาดมาทำอะไรกิจวัตรประจำวันของดิฉันนะคะคือก็ทำแบบนี้แบบนี้นะคะทุกคนแล้วพอ ตอนเย็นอ่ะดิฉันก็กลับไปอีกแล้วเอ๊ะทำไม ทำไมโทรหาลูกไม่ติดนะคะ ถ้าเขาออกไปที่ไหนเขาก็จะบอกเราตลอดนะ ว่าแม่หนูไม่อยู่นะ ไปนู่นไปนี่เขาจะรายงานตลอด เพราะคือ แม่จะห่วงตลอดเวลาลูกอยู่พัทยาแล้วก็ออกนอกบ้านแบบนี้นะคะ คือเป็นแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ ห่วงความปลอดภัยห่วงเรื่องอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะลูกสาวเนี่ยนะคะ ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก แล้วก็อุบัติเหตุก็บ่อยอย่างนี้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เคยนะคะบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคนที่ฉันก็ ถ้าลูกออกจากบ้านหรืออะไรเนี่ยจะห่วงตลอดเรื่องขับรถเร็วอะไรพวกนี้นะทุกคนคะ พอพฤหัสกลับบ้านเนี่ยนะปรากฏว่า ไฟในบ้านก็มืดหมดเลยนะคะ ดิฉันก็ไปดูตู้เย็นก่อนเลยนะ ปรากฏว่า อาหารอะไรไม่มี ไม่มีอาหารที่ลูกเนี่ยสั่งมาเลยนะคะ ทุกคนไม่มีสั่งมาจากแกร็บฟู้ดหรืออะไรนะ ของที่สั่งอะไรก็ไม่มีมานะคะ ทุกคน ดิฉันก็ตกใจดิฉันก็โทรก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติด ทีนี้ดิฉันก็ไปดึงประตูแบบนี้นะ ทุกคนไปเขย่าประตูปรากฏว่าประตูล็อกนะ ทุกคนคะตอนนั้นนะ เอ่อเข่าเข่าอ่อนแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเข่านี่อ่อนแล้วแบบ ดิฉันก็หากุญแจนะทุกคนหากุญแจบ้านนะ พยายามหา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 อยู่ไม่รู้แบบบ้านนั้นมันเป็นบ้านเช่าดิฉันไม่เคยใช้กุญแจนะทุกคนคะ คือลูกไปเช่าอยู่สัญญาหนึ่งปีนะทุกคนฉันก็หากุญแจนะตอนนั้นภาวนาว่าขอให้เปิดเข้าไปเนี่ยนะเจอลูกสาวเนี่ยหลับพักผ่อนหรืออะไรนะคะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนค่ะเชื่อไหมดิฉันเปิดเข้าไปนะ วันพฤหัสนะลูกดิฉัน ไปแล้วนะทุกคนจ้านี่แหละ ไปแล้ว แค่นั้นเองค่ะทุกคนดิฉันอะช็อกช็อกมากเลยนะคะ ทุกคน ก็ ค่ะ คือ ลูกสาวไม่มีอาการเจ็บป่วยไม่มีอะไรเลย แต่เห็นเขาเหนื่อยนะทุกคนค่ะเห็นลูกเหนื่อยนะ ขับรถแล้วเขาไปเดินชายหาดแล้วอากาศร้อน แล้วเขาก็พาแฟนไปทานข้าวไปอะไรแบบนี้ แล้วก็ขับรถไกลมากจากจากบ้านเราเนี่ย ไปรับแฟนที่บางสะเลนะทุกคนรับแล้วก็มาทานข้าวในเมืองพัทยานะ แล้วก็ไปเดินตลาดนัดอะไรพวกนี้นะไปเดินทะเลคือกิจวัตรแบบเนี้ยลูกเราไม่เคยทำนะทุกคนจ๋า แม่ก็เตือนว่าเออแบบนี้หนูจะไหวไหมคือวันวันจันทร์เนี่ยเขากลับมาที่บ้านนะทุกคนคือไปนอนที่ ไปอยู่กับแฟนเขาวันสองวันอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนพอเขากลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าแม่แม่คะเออรองเท้ากัดกัดตีนหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะรองเท้านะกัดกัดข้อพับเขานะเป็นรอยแผลเพราะว่า เขาไม่เคยไปเดินนะคะ ทุกคนเขาไม่เคยไปเดินทะลุงทะเลอะไรร้อนๆนี่เขาก็จะอยู่บ้านลูกคือไม่ค่อยออกนอกบ้านแต่ ไปบ้างแต่ไม่ได้ไปเดินชายหาดไปอะไรคือช่วงนั้นอากาศร้อนมากทุกคนค่ะอากาศร้อนมากที่พัทยานะ แล้วก็ อากาศเขาเรียกอะไรนะทุกคนอ่า มันไม่มันไม่สะอาดนะคะทุกคนอากาศมันมีพิษนะคะทุกคนช่วงนั้นน่ะนั่นแหละค่า พี เอ็ม อ่ะมันเยอะมากเราก็เตือนลูกทุกวันทุกวันทุกวัน ก็บอกลูกตอนนี้ร้อนมากนะไปนอนเล่นแถวห้องฟิตเนสไหมอะไรไหมเขาก็บอกไม่ไม่เขาบอกไม่ไม่คำเดียวเลยทุกคนเชื่อไหม นี่แหละ เราก็ห่วงลูกนะคะ ทุกวันเลยคะจะต้องคอยบอกลูกคอยอะไรทุกวันเลย นี่แหละทุกคนพอเขาจะไปนะเขาก็นอนหลับคือกินข้าวอิ่มแล้วก็ก็หลับสบายแต่ว่าสภาพที่แม่เห็นน่ะคือ ลูกของเรา เอาคืนไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละเขาเขากลายสภาพแล้วนะทุกคนนี่แหละแม่มาบอกเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังแค่นี้นะคะ ทุกคนเนาะตอนนี้ก็ พยายาม ทำใจว่าลูกของเรากลับไปเขามีบุญมาแค่นี้นะเขามีบุญมากับเราแค่นี้นะเขาทำอะไรให้แม่ภูมิใจเยอะแยะมากมายเลย ลูกดิฉันไม่เกเรไม่เที่ยวไม่เกเรทำตัวเหลวไหลนะคะ ทุกคน เรียนจบทุกอย่างจนแม่บอกกับเขาก่อนที่เขาจะเสียประมาณสี่อาทิตย์ว่าแม่กลับมาจากเยอรมันนะคะ ก็บอกว่า ลูกแม่ภูมิใจมากเลยนะ ลูกทำสำเร็จทุกอย่างเลยให้แม่แม่ภูมิใจมากเลย เรียน จบมหาลัยอะไรทุกอย่างไปต่างประเทศไปอะไรนะคะ ทำให้แม่เนี่ยมีความภูมิใจนะอะไรนะ ได้คุยกับลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แต่ลูกบอกแค่ว่า หนูจะไปต่างประเทศรอบนี้นะ ให้แม่ทำเรื่องของหนูให้เสร็จก่อนนะ แล้วแม่ค่อยไปอยู่ที่เยอรมันกับ ปาโอเวอร์นี่ยาวๆ แต่ทำเรื่องของหนูให้เสร็จก่อน แล้วก็เขาบอกว่า เขาอะจะไป ต่างประเทศไปนอกพูดง่ายๆทุกคนไปนอกรอบนี้เขาจะไม่มาไทยแล้วนะ ดิฉันก็เข้าใจโอเค ลูกคงจะไปอยู่โดยไม่กลับอะไรแบบนี้นะคะ ไม่คิดว่าลูกจะไปเลยแบบนี้นะทุกคนค่ะแล้วก็สั่งไว้ว่าให้แม่ขายบ้านหลังนี้ หลังใหญ่นี่คืองานมันเยอะ งานเยอะมากแม่ทำนู่นยกนี่แล้วก็เจ็บเข่าเจ็บอะไรแบบนี้แล้วไม่มีใครอยู่ช่วยนะคะ ลูกก็สั่งว่าให้ขายตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศแม่จะได้ไม่ลำบากคือเขาจะพูดชอบพูดนั่นพูดนี่พูดอะไรแบบนี้ก็ไม่คิดว่า ลูกจะเป็นการเอ่อ เอ่อสั่งครั้งสุดท้ายของเขานะทุกคนเขาครบยี่สิบแปดปีเต็มนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะมากับเราแค่นี้ทุกคนค่ะโอเคค่ะ มาอัปเดตให้ได้ฟังนิดนึงค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พยายามสวดมนต์นะคะดิฉันสวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญให้ลูกเยอะๆ กรกฎาประมาณวันที่ยี่สิบสองก็จะครบร้อยวันนะคะ เกินไปนิดหน่อยก็จะทำบุญร้อยวันส่งลูกสาวของดิฉันให้สำเร็จเสร็จอะไรที่เขาได้สั่งเสียคุณแม่ไว้นะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนไปก่อนค่ะ ทุกคน